โอ้ no โอ้ไม่ไม่ <laughs> ขอโทษท่านผู้ชมไม่นะแป๊บนึงเราเก็บผึ้งได้ไหมเราเก็บผึ้งได้ไหมเราเก็บผึ้งได้ไหมเก็บเก็บได้ไหมเก็บได้เฮ้ยเก็บเก็บผึ้งขนาดโกรธได้ด้วยเหรออู้น่าสนใจ สวัสดีฮะเอ๊ <laughs> คือมันเป็นรังผึ้งไงแล้วพอเราทุบเสร็จปุ๊บผึ้งออกมาเฉยเลย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับไปครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น One Block กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเริ่มเลี้ยงผึ้งกันโอเคป่ะฮะในคลิปนี้เราจะเข้าสู่ยุคของผึ้งนะฮะยุคของผึ้งเนี่ยฮะมันมีอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะถ้าเกิดสมมุติเราดูเกี่ยวกับ mod ผึ้งเนี่ยฮะเราสามารถเนี่ยมันมีผึ้งหลายแบบมากเลยเห็นป่ะฮะมันมีอะไรบ้างขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ mod ผึ้งมันมีหลายตัวมากเนี่ยฮะเราสามารถทำเทียนได้ถูกต้องป่ะฮะซึ่งก็มีความสวยงามทำประตูผึ้งก็ได้น่าสนใจฮะแล้วก็มียาอะไรไม่รู้แปลกๆเต็มไปหมดเลยและเห็นป่ะฮะมี honey bread ด้วยโอ้ขนมปังราดน้ำผึ้งน้ำผึ้งมันช่างแบบน่ากินซะเหลือเกินหิวเลยเนี่ยโอ้โหเอาจริงฮะน้ำผึ้งในโลกแห่งความจริงฮะมันเป็นอะไรที่อร่อยนะแต่ว่าอย่าไปกินเยอะนะฮะมันอ้วน <laughs> อ้วนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเออน้ำผึ้งมันอร่อยนะโดยเฉพาะน้ำมะนาวใส่น้ำผึ้งนะโอ้ <laughs> ยอด <laughs> อยากกินมากเลยฮะแต่ว่าเอาเถอะนะฮะเอาไปก่อนกลับกลับมาเรื่องเกมของเราก่อนเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยเห็นไหมเนี่ยไปเรื่องของกินทีไรอย่างนี้ลำบากทุกทีเลยเนี่ยฮะมันมีผึ้งหลากหลายชนิดมากเลยเห็นป่ะฮะมีผึ้งอะไรบ้างอู้น่าสนใจผึ้งบรืดเยอะมากแต่ผึ้งที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้ฮะนั่นก็คือ Farmer Bee นั่นเองฮะเนี่ยผึ้ง farmer ดูดิน่ารักอ๋อดูดิฮะใส่หมวกชาวนาด้วยนะฮะน่ารักอ๋อมันจะเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เราอัตโนมัตินะฮะเป็นสิ่งที่ดีก็สักวันเราอาจจะมีโอเคป่ะฮะสักวันนะแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ในช่วงเวลานี้ตอนนี้เราต้องมาเริ่มเลี้ยงผึ้งกันก่อนฮะซึ่งเราก็จะต้องทุบบล็อกตรงนี้โอเคป่ะฮะแล้วเราก็จะเก็บผลผลิตผึ้งไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะว่าแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะเราควรจะมีขวดโหลน้ำผึ้งนิดนึงเนาะเออใช่ใช่ใช่เรามีขวดโหลไม่ใช่ขวดโหลน้ำผึ้งดิต้องมีขวดไอ้นั่นอะ bottle อะ glass bottle มั้งนะฮะเหมือนขวดยาเราจะเอาขวดอันนั้นนะฮะมาเก็บใส่ผึ้งโอเคป่ะฮะซึ่งเรามีเปล่าเอ่ยสวัสดีฮะกระจกจ๋าเรามีขวดไหมอะขวดขวดอ่ะนี่ไงฮะขวดอยู่นี่ใช่ถ้าเกิดสมมติเราทุบไปเรื่อยๆแล้วผึ้งมันเกิดนะฮะเราจะเอาผึ้งเนี่ยฮะใส่ขวดตรงนี้เลยใช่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 ขออนุญาตฝากของตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะฝากฝากฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเพราะมันไม่จำเป็นฝาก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 ไว้ก่อนแล้วเราก็จะทุบไปเรื่อยๆฮะวืดแปะวืดแปะไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้อะไรทุบนะมันถึงจะเร็วใช้มือทุบเหรอจริงๆใช้มือทุบมันก็ได้แหละนะฮะใช้มือทุบไปก็ได้แหละอย่างตรงนี้เนี่ยฮะมันคือบล็อกอะไรฮะขอดูแป๊บนึงครับพอเราทุบปุ๊บเราได้อะไรเนี่ยฮะก็คือมันเป็นบล็อกที่ว่าสามารถเก็บน้ำผึ้งได้ใช่ไหมโอ้ น่าสนใจมันคือรังผึ้งปะ honeycomb block เหรออ่าถ้าเกิดสมมุติเราใช้ขวดเก็บอย่างนี้ได้ไหมอู้ <laughs> น่าสนใจก็คือมันพอเก็บปุ๊บเราก็จะได้ขวดน้ำผึ้ง เจ๋งเรามีทรายเพิ่มเติมไหมฮะผมว่านะเราต้องทำกระจกเยอะๆเลยฮะเรามีทรายเพิ่มเติมไหมอ่ะทรายจ๋าเรามีทรายอยู่อันน้อยนิดมากเลยฮะอ่ะเรามีทรายนะฮะทรายแบบเก็บแบบกระจัดกระจายมากเลย <laughs> นี่ เฮ้ยเรามีทรายเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอู้ทรายอีกแล้วท่านผู้ชมฮะทรายเรามีเยอะนะฮะแต่ว่าเราเก็บกันแบบไม่เป็นระเบียบเอาซะเลยฮะนี่คือข้อดีใช่ไหมเนี่ยฮะเนี่ยพออยากได้ทรายปุ๊บเนี่ยมีทรายเต็มไปหมดเลยโอเค แป๊บหนึ่งนะเก็บของไม่เป็นระเบียบนี่คือสิ่งที่ดีใช่ไหมไม่ดีนะฮะควรเก็บของให้เป็นระเบียบอ่ะเจอทรายอีกแล้วเยี่ยมมีทรายทั้งหมดเท่าไหร่กันเนี่ยเออแป๊บหนึ่งนะฮะเรามีทรายอีกไหมทรายทรายเราหมดแล้วนะฮะสรุปแล้วทั้งเกาะของเราตอนนี้ณเวลานี้เรามีทั้งหมดสามสิบเจ็ดก้อนฮะดังนั้นฮะเราจะต้องเก็บแล้วก็เอามาใช้กันอย่างแบบ ยังไงนะแบบระมัดระวังนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดทรายหมดแล้วเนี่ยฮะคือหมดเลยโอเคป่ะฮะดังนั้นเราจะทำกระจกเท่านี้ไปก่อนละกันครับรอสักครู่ฮะอ่าไม่ต้องดีดนิ้วฮะเตาเผาของเรามันเผาเร็วอยู่แล้วสาม สอง หนึ่งเสร็จแล้วเย่ แล้วเราก็จะทำขวดแบบนี้เย่ เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆฮะทูแบบนี้ใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยฮะเราก็เก็บที่ขวาอ่านั่นแหละฮะเก็บเก็บเฮ้ยอุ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 ้ย what the mail เออเอ้าอู้ ตัวอะไรอ่ะ honey slime เหรอมันมันมันจะมันจะทำอะไรเราปะเฮ้ย เฮ้ยไอ้น่ารักอ๋อดูสลามดิฮะคือปกติสลามเนี่ยฮะมันก็จะโจมตีผู้เล่นใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้สลามไม่โจมตีผู้เล่นด้วยอ๋อน่ารักว่าแต่ว่าเราอุ้มมันได้ไหมฮะอุ้มได้ไหมอุ้มไม่ได้หรอแป๊บหนึ่งนะนายจะลงโลกไม่ได้นะสลามนายจะลงโลกไม่ได้นะ สลามจ๋านายจะลงโลกไหมไม่ <laughs> ไม่ได้อย่าลงโลกไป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 อย่าลงโลกสลามไปอย่าลงโลก ฆ่าเลยแล้วกันนะฮะโอเคฮะแป๊บหนึ่งนะมันจะโจมตีเราไหมโจมตีเราไหมโจมตีเราด้วยโอเคครับงั้นเราประสบอุบัติเหตุสลามเลยแล้วกันฮะเราได้ผลผลิตอ่า ไม่ได้อะไรเลยก็น่ารักดีเหมือนกันฮะแต่ว่าเราก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรื่อยๆนะฮะ honeycomb พวกบล็อกอันนี้ฮะเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะฮะสักวันอาจจะมีประโยชน์มั้ง อ่าผึ้งได้มาแล้วสุดยอดเก็บเลย <laughs> ได้ผึ้งเรียบร้อยฮะเราก็จะเก็บไว้ในนี้อ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนสะสมผึ้งเพิ่มเติมไปเรื่อยๆฮะเออสวัสดีฮะนั่นแหละฮะสะสมผึ้งเพิ่มเติมไปเรื่อยๆอ่าฮะ แล้วก็บล็อกแบบนี้เนี่ยฮะบางครั้งเราอาจจะทุบไปเลยก็ได้เพราะอะไรฮะเราอยากได้สิ่งที่เรียกว่า honeycomb เข้าใจไหมฮะซึ่ง honeycomb เนี่ยฮะก็เป็นส่วนประกอบสำคัญในการเลี้ยงผึ้งเหมือนกันฮะเก็บเอาไว้ทั้งคู่ อะไรเนี่ย เอ่อ honey crystal shard เอ๊ะมันคืออะไรอะทุบได้ไหมอ๋อโอเคฮะได้ของใช่ไหมอู้กินได้ด้วยมันคือ item อะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอเคครับเอาเป็นว่ามันเป็นเหมือนแบบเศษผึ้งอะไรสักอย่างที่กินได้อะน่าสนใจดีฮะเก็บไว้ก่อนละกันอาจจะมีประโยชน์มั้งมีประโยชน์อะไรไหมมีประโยชน์แหละโอเคฮะเก็บไว้ก่อนละกันเย่ และนี่คือรังผึ้งใช่ไหมฮะเราจะเก็บรังผึ้งได้ไหมน่าจะเก็บได้นะฮะแถวนี้ไม่มีผึ้งมาต่อยเราเนาะโอเคครับทุบเลยอ่ารังผึ้งหายไปหมดเลยไม่ เราจะเก็บรังผึ้งยังไงอ่ะอืม หรือว่าเก็บไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคครับเราก็ทุบไปเรื่อยๆเย่ เย่ เย่นี่ไงพูดถึงถ้าเกิดสมมติเราอยากได้รังผึ้งใช่ไหมฮะเนี่ยเราก็มา craft เองก็ได้ใช่ไหมใช้ไม้ plank เหมือนเดิมแล้วก็ใช้ honeycomb นะฮะซึ่งเราก็มี honeycomb เรียบร้อยแต่ณเวลานี้ก็ทุบไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราจะมา fast forward ภาพดีดนิ้วแล้วกันฮะถ้ามีอะไรตื่นเต้นเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งดีดนิ้วดีดนิ้ว อู้ได้ผึ้งเพิ่มเติมเก็บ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 รีบเก็บก่อนที่ผึ้งจะตกโลกฮะคือผึ้งอันเนี้ยถามว่ามันตกโลกตายไหมมันก็ไม่ตกโลกตายหรอกแต่ว่าผึ้งเนี่ยฮะมันจะไปกระจุกกันอยู่บริเวณข้างล่างฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าผึ้งมันก็น่า มันลงไปแล้วมันก็ลงไปเลยนะ ไม่เห็นเลยซึ่งผมคิดว่านะฮะไอ้เจ้า one block ระดับอันนี้เนี่ยฮะไม่น่าจะมี monster ร้ายออกมาคืออย่างน้อยมันก็จะมีแค่ slime มันเนี่ยซึ่ง slime มันไม่ได้มาตบเราเข้าใจไหมฮะมันก็ ฆ่าได้แบบนี้แล้วก็ไม่ได้ของอะไรเลยอ่ะฮะนั่นแหละฮะเป็นโซนที่ค่อนข้างปลอดภัยอยู่พอสมควรไม่น่าจะมีตัวอะไรออกมาแหละเย่ดังนั้นฮะเราก็จะทุบไปเรื่อยๆยาวๆดีนี่อีกรอบหนึ่งฮะ
Five minutes later.
โอ้ no โอ้ไม่ไม่ <laughs> ขอโทษท่านผู้ชมไม่นะแป๊บนึงเราเก็บผึ้งได้ไหมเราเก็บผึ้งได้ไหมเราเก็บผึ้งได้ไหมเก็บเก็บได้ไหมเก็บได้เฮ้ยเก็บเก็บผึ้งขนาดโกรธได้ด้วยเหรออู้น่าสนใจ สวัสดีฮะเอ๊ คือมันเป็นรังผึ้งไงแล้วพอเราทุบเสร็จปุ๊บผึ้งออกมาเฉยเลยโอเคน่าสนใจฮะว่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราวางผึ้งเนี่ยฮะผึ้งมันจะออกมาต่อยเราเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจฮะเราต้องมา test กันแล้วโอเคลองดูนะฮะตัวนี้มันจะโกรธเราไหมผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นขวดไหน แปะปุ๊บโอเคฮะผึ้งไม่โกรธเราขวดนี้แหละฮะไม่โกรธเราโอเคเอ้ยผึ้งตัวนี้โกรธเรา oh no oh no oh oh no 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 อ่ะมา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 โกรธมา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 โกรธมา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  come on come on come on วิ่งวนไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวสักระยะหนึ่งมันก็จะหายโกรธเราเองแหละ
Five minutes later.
โอเคครับผึ้งของเรากลับเข้าสู่ภาวะปกติเรียบร้อยครับเราก็เก็บให้เรียบร้อยสรุปแล้ว one block ในขั้นของผึ้งอันนี้เนี่ยฮะมันปลอดภัยไหมมันก็ค่อนข้างปลอดภัยระดับหนึ่งแหละฮะถามว่าอะไรอันตรายที่สุดก็คือรังผึ้งนั่นแหละฮะถ้าเกิดสมมติเราทุบไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะแล้วเราเจอรังผึ้งมันอาจจะมีโอกาสที่ผึ้งมันออกมาตะเอ๋เราได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ไหนดูซิมีรังผึ้งอีกไหมนั่นแหละฮะไม่มีมั้งโอเคยืนห่างๆไว้ดีที่สุด โอ้โอ้สวัสดีฮะผึ้งอุ้ยน่ารักโอเคฮะเราก็เก็บ เก็บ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 แปะแปะแปะโอเคเราได้ผึ้งมาแล้วกี่ตัวเนี่ยไหนดูซิเราได้ผึ้งมาแล้วนับฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเราได้ผึ้งมาทั้งหมดเจ็ดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผมว่านะเราเลี้ยงไม่ใช่สิเราอะไรนะเราเตรียมดอกไม้เอาไว้ดีกว่าฮะเพราะว่าเราต้องใช้ดอกไม้ในการผสมพันธุ์ผึ้งใช่ป่ะล่ะดังนั้นฮะเราทำกระถางต้นไม้อัตโนมัติมาเพิ่มเติมสักนิดนึงสิ กระถางต้นไม้อัตโนมัติเรามีอีกป่ะไหนดูสิฮะเรามีกระถางต้นไม้อีกไหมอ่ะกระถางไม่มีอ่ะไม่เป็นไรฮะทำเพิ่มก็เอาน้ำออกมาเหมือนเดิมฮะน้ำเย่แล้วก็เอาดินออกมาหนึ่งตึงตึงตึงแล้วก็เอามาทำเป็น clay แบบนี้เย่อัดบล็อกปืบวาบแล้วก็เอามาเผาปืบรอสักครู่ทำกระถางต้นไม้แบบนี้อ่าฮะแล้วก็เทราโคตาวางแบบนี้อ่าฮะและเอามารวมกับ hopper แบบนี้โอเคครับเราก็จะได้กระถางต้นไม้เหมือนเดิมซึ่งมันน่าจะปั๊มดอกไม้ให้เราได้แหละนะฮะเราจะเอาเป็นดอกไม้สีแดงแล้วกันดอกไม้สีแดงมันก็เป็นดอกไม้ที่คลาสสิกดีนั่นแหละฮะ rose ใช่ไหมดอกไม้ rose ป่ะ Take me home to the page เอ้ยมันใช่ rose ดิมันคือ poppy ดิ P O P P Y ดอก poppy นะฮะไหนดูซิสามารถเลี้ยงได้ไหมสามารถผสมพันธุ์ได้โอเคฮะดังนั้นโอเคฮะเอาดินออกมาอาใส่เข้าไปแล้วเราจะไปหาดอกไม้ได้จากไหนใช่ไหม นั่นดิฮะเรามีดอกไม้สีแดงบ้างปะที่ผ่านมาผมโยนทิ้งไปหมดเลยอะเรามีบ้างไหมอ่ะดอกไม้มีไหมดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ไม่มีเหรอ โอ้ถ้าดอกไม้ไม่มีแบบนี้ผมจะต้องไปปั๊มดอกไม้ใหม่ใช่ไหมเนี่ยอ่าดอกไม้อันนี้ไม่เกี่ยวฮะอันนี้มันเป็นดอกไม้เวทมนต์ปล่อยมันไปฮะปล่อยมันไปเราอยากได้ดอกไม้ธรรมดา เราต้องการดอกไม้ธรรมดา ดังนั้นเอา bone meal ฮะแล้วเราก็คลิกขวาที่พื้นได้เลยลองดูลองดูมันน่าจะมีดอกไม้ให้เราบ้างละมั่งมั่งมั่งแปะเอา no ไม่มีเลย อยากได้ดอกไม้ธรรมดาไม่มี ดอกไม้ ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ไม่มีจริงเหรอโอ้ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้เราได้ดอกไม้เต็มเลยนะแต่ว่าผมก็โยนทิ้งไปหมดแล้วแง่ไหนลองอีกรอบดีฮะแบบนี้อ้าวโอเคครับได้ดอกไม้แล้วเอ น่าภาคภูมิใจเหลือเกินเอาดอกไม้สีแดงมาแป๊วแป๊วส่วนดอกไม้สีเหลืองก็ เอ่อจะเก็บไว้ก็ได้อะนะแต่ว่าดอกไม้สีแดงส่วนใหญ่ผึ้งมันชอบดอกไม้สีแดงไงดอกไม้สีเหลืองบางครั้งมันใช้ผสมพันธุ์ไม่ได้ไงได้ไหม มันใช้ผสมพันธุ์ได้ไหมติ๊กตอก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 ไม่ได้เหรอได้ไหมได้เหรอมั้ง ไม่รู้ดิอย่างมอสกายบีอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้ดอกไม้สีแดงในการผสมพันธุ์ไงฮะดังนั้นก็เอาเฉพาะดอกไม้สีแดงแล้วกันแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้ยี่สิบหกอ่ะฮะแล้วอันนี้ได้ยี่สิบหกหรือเปล่าฮะ อ่ะเอาเป็นว่าดอกไม้สีอะไรก็ได้ฮะเหมือนเหมือนกัน แต่เนื่องจากทรัพยากรเรามีอยู่อย่างจำกัดดังนั้นฮะอ่ะเอาดอกไม้สีแดงไปก่อนแล้วกันฝากไว้ก่อนอ่ะดอกไม้สีเหลืองฝากไว้ก่อนแล้วเราก็มาทุบรังผึ้งกันต่อฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วอีกรอบหนึ่งฮะ
One hour later.
ผึ้งโกรธเราอีกแล้วไม่ <laughs> ทำไมผึ้งต้องมาโกรธกันด้วยอ่ะแง่เดี๋ยวเดี๋ยวทำรังผึ้งใหม่ให้เออนายไปอยู่ในวันบล็อกแบบนั้นเราก็ต้องทุบนายดิปะโถคุณผึ้งขาวเราขอโทษนะแมวผิดไปแล้วอย่าทำร้ายแมวเลยขอร้องโอเคขอบคุณฮะนายโกรธอ่าเงียบโอเคครับหายโกรธเรียบร้อยขอบคุณฮะโอเคอีกหนึ่งตัวเย้ขอบคุณฮะหายโกรธได้แล้วดีกันดีกันดีกันนะ โกรธนานด้วยตัวนี้ไอ้ลูกไปโกรธใครมาไม่พูดอ่ะหายโกรธแล้วเย้ ไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าบล็อกอันนี้มันคือบล็อกอะไรอะนะแต่ว่าตอนเนี้ยเรามีบล็อกอันนี้เยอะมากเลยดังนั้นฮะเราก็จะใช้บล็อกอันนี้เนี่ยฮะในการทำฟาร์มผึ้งชั่วคราวแล้วกันโอเคป่ะฮะสัญญาฮะมันคือฟาร์มผึ้งชั่วคราวเพราะว่าเอ่อรูปลักษณะบล็อกมันทุเรศมากเลยนะฮะโอเคก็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 เอามาสร้างไปก่อนถามนิดหนึ่งถ้าผู้ชมคนไหนมีใครเป็นโรคกลัวรูหรือเปล่า รูรูมันเยอะมากเลยนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติใครเป็นโรคกลัวรูนี่มันน่าจะไม่ไม่ดีมั้งฮะโอเคครับเราเราเราเปลี่ยนบล็อกก็ได้ฮะเดี๋ยวบางคนแบบเป็นโรคกลัวรูมันมันไม่ใช่โรคกลัวรูหรอกแต่มันแบบขยะแขยงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะฮะเข้าใจอยู่ฮะว่ามีคนแบบนี้อยู่เดี๋ยวจะอึดอัดในการดูฮะดังนั้นครับผมทุบออกก็ได้ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ เอ่อมันมีวิธีการทุบแบบฉลาดกว่านี้ไหมอะใช้อะไรทุบอะใช้ pickaxe ทุบเหรอไม่น่ามั้งใช้อะไรทุบอะ ใช้มือทุบเหรอฮะอ่ามือทุบก็ได้ แล้วเราจะใช้บล็อกอะไรในการสร้างอะเอาบล็อกดินเหรออ่าบล็อกดินก็ได้ก็บล็อกดินมันมีเยอะอะเนาะดังนั้นใช้บล็อกดินไปก่อนแล้วกันฮะชั่วคราวนะฮะสัญญาสัญญาสัญญาเดี๋ยวเราค่อยไปทำเกาะสำหรับผึ้งโดยเฉพาะฮะอันนี้มันเป็นเกาะแบบ เออมั่วซั่วไปก่อนแล้วกันฮะนี่เนี่ยนี่เนี่ยชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราวแต่แดนแต่แต่แดนแต่แดนแต่แต่แดนแต่แต่แดนแต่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  เอาหน้าขอโทษนะฮะที่ว่างบประมาณเราไม่พอคือตอนนี้เราก็อยากจะสร้างด้วยกระจกอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่าตอนนี้ฮะกระจกเรามีอยู่อย่างจำกัดจำกัดนะฮะดังนั้นก็เป็นทางออกเดียวแหละฮะนั่นก็คือใช้บล็อกดินไปก่อนโอเคป่ะฮะรอผมผสมพันธุ์ผึ้งให้ได้เยอะๆก่อนเลยเดี๋ยวเราจะไปสร้างเกาะเพิ่มตรงนู้นโอเคป่ะฮะวิธีการปั๊มทรายหรือปั๊มกระจกเนี่ยมันก็มีอยู่หลายวิธีนั่นแหละฮะซึ่งวิธีดูแล้วง่ายที่สุดเนี่ยฮะเราจะต้องใช้สิ่งนี้ฮะนั่นก็คือการ crushing นั่นเองฮะก็คือมันจะต้องทำเครื่องบดลักษณะคล้ายแบบนี้เห็นป่ะฮะแล้วเราก็จะได้ทรายซึ่งวิธีการทำเครื่องพวกนี้เนี่ยฮะมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ทำในคลิปถัดๆไปแล้วเราจะได้ทำฟาร์มผึ้งให้มันดูดีฮะอันนี้มันแบบมันน่าเกลียดน่าเกลียดนะเนี่ยมันเหมือนบ้านดินในชีวิตรอดอะที่ผมแบบชั่วคราวมานานแสนนานจนจบซีรีส์อะนะฮะหวังว่าไอ้เจ้าฟาร์มผึ้งนี้คงจะไม่อยู่กันยันจบซีรีส์นะฮะไม่เอานะไม่ดีเรามาทำประตูกันดีกว่าฮะซึ่งประตูเราจะทำเป็นประตูไม้แล้วกันเพราะว่าง่ายดีฮะแล้วเราก็มีไม้อยู่แล้วเย่เราก็ทำแบบนี้แฟบอ่ะฮะประตูเหลือทำไงโยนทิ้งปิ้วๆนะฮะเป็นอาหารของไอ้เจ้าต้น Endoflame ไปแล้วกันโอเคใช้ให้เกิดประโยชน์เอ้ยใช้วัสดุคงวัสดุคงเหลืออารมณ์ประมาณคือเอาขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์อะไรอย่างงี้ไงฮะโอเคแปะไฟให้สว่างนิดนึงนะฮะเราไม่อยากให้ monster มันมาเกิดในนี้เดี๋ยวแบบเข้ามาแล้วแบบตื่นเต้นกับชีวิตฮะแล้วเอาผึ้งมาปล่อยในนี้ได้เลยฮะก็เอามาแปะแบบนี้โอเคแล้วก็แบบนี้เอา แบบนี้ผสมพันธุ์ผึ้งไปก่อนอะไรอย่างงี้ไงในห้องนี้อันตรายอย่างหนึ่งอย่าเผลอไปจิ้มผึ้งเด็ดขาดโอเคป่ะฮะถ้าเกิดสมมุติเราไปจิ้มผึ้งตัวหนึ่งนะทั้งห้องเนี่ยฮะมันจะมาโกรธเราแล้วผึ้งมันก็จะมาต่อยเราแล้วมันก็จะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่อะนะต่อไปฮะเอาดอกไม้ไปให้ผึ้งฮะนี่ได้มาสิบดอกแล้วเอาไปเลี้ยงผึ้งแป๊บหนึ่งมีตัวไหนต้องการดอกไม้บ้างแปะแปะแปะน่ารักอ๋อนี่มันผึ้งหรือแมงวันก็ไม่รู้ผึ้งตัวใหญ่เนาะ <laughs> เวลาทุกๆการเลี้ยงผึ้งผมก็แซวทุกครั้งว่าผึ้งนี่แบบตัวใหญ่มากคือเนี่ยดูดูเปรียบเทียบขนาดดิเนี่ยดูดูขนาดดูดูเป็นโลกแห่งความจริงเนี่ยครับผมหัวใจวายตายนะเนี่ยดูผึ้งดิใหญ่เท่าหัวคนอะไต่เลี้ยวว่าเนี่ยผึ้งตัวนิดเดียวเรายังวิ่งหนีกันเลยแล้วถ้าผึ้งแบบ <laughs> มาอย่างนี้นี่ไม่ไหวอะแต่ผึ้งใน Minecraft อย่างที่บอกฮะถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ไปตบตีอะไรเขาเขาก็จะไม่มาทำอะไรเราไงแต่ว่าในโลกแห่งความจริงฮะคืออย่าไปเข้าใกล้ผึ้งโอเคป่ะฮะเพราะเราไม่รู้เนี่ยว่าผึ้งมันคิดอะไรอยู่ไงผึ้งมันแบบเฮ้ยไปไกลๆมนุษย์อะไรเงี้ยเราไม่รู้ไงว่าผึ้งมันชอบเรามันไล่เรามันทำอะไรกับเราคือเราไม่รู้ไงดังนั้นออกห่างๆดีที่สุดฮะรู้สึกเหมือนไอเทมมันจะเต็มใช่ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะใช่ <laughs> อู้ผลผลิตมันเยอะมากเลยเดี๋ยวขอขยายกล่องเก็บของตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะเราสามารถทำ drawer upgrade ได้อันดับแรกฮะทำ drawer มาก่อนแบบนี้นะฮะแล้วก็ฟึ้ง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 มันทำยังไงนะแบบนี้ป่ะอ่ะโอเคครับเราก็ได้ drawer มาเย่แล้วเราจะทำอัปเกรดตัวนี้ฮะก็คือสามารถเก็บไอเทมได้มากกว่าเดิมสามสิบสองเท่านะครับก็คือเราต้องใช้ Emerald แบบนี้ก็ทำมาได้เลยทำ stick แบบนี้เย่แล้วเอากล่อง drawer ล้อมรอบแบบนี้เย่แล้วเอา Emerald ออกมาแบบนี้ปืบปาบเย่และหลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้เย่แล้วเราก็มาคลิกแบบนี้โอ้ มันคือการ craft ของดีๆไม่เป็นแล้วไงเอาเป็นว่ามันก็จะเก็บของได้เยอะกว่าเดิมอะฮะเอาแป๊บนึงนะฮะเออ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 ปึ๊บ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 นั่นแหละฮะมันจะเก็บของได้เยอะกว่าเดิมฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีซึ่งระหว่างนี้ฮะผมก็จะทุบตรงนี้ไปเรื่อยๆโอเคป่ะฮะถ้ามีอะไรตื่นเต้นอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาติดนิ้วฮะ อู้โอเคอัปเกรดไปที่เรียบร้อยแล้วเย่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 สิ้นสุดของยุคผึ้งเรียบร้อยฮะดังนั้นฮะตรงนี้เราจะยังไม่ยุ่งโอเคป่ะฮะเราจะกลับไปที่ยุคผึ้งของเรากันก่อนแล้วกันฮะอ่าแอบจิ้มนิดหนึ่งอ่านิดหนึ่ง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 แอบจิ้มแอบจิ้มอ่าโอเคโอเคครับแค่นี้แหละครับพอ ยุคของ Nether ไงเออนี่มันแร่อะไรเนี่ยซิลีนี่เดี๋ยวนะซิ ซิ ซิซิไลท์อ้าวตายแล้วแร่อะไรเนี่ย citrine เหรอคือมันอ่านได้หลายแบบมากคือศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือมันแบบเราต้องรู้ไงว่าคำนี้มันอ่านว่ายังไงแล้วเราก็จะอ่านออกเสียงตามนั้นคืออังกฤษมันผันคำได้หลายแบบอะปัญหาคือผมไม่รู้ไงว่าศัพท์อันเนี้ยมันแปลว่าอะไรซึ่งคำนี้มันอ่านว่า
Citrine.
Citrine อ่านไม่ได้ไงซิติน่าโอ้ซิตินี่สุดยอดภาษาอังกฤษผมนี่แบบมันแหลมเลือดประสสีมันดีส่งแสงมันดีเด้งดึงมาดึงดึงดอดดีจริงๆเลยซึ่งถามว่าไอ้แร่พวกนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนั่นสินะมีประโยชน์ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันมันใช้ในการทำพวกเครื่องรางอะไรอย่างนั้นเหรออ๋อ อาจจะมีประโยชน์สำหรับบางคนฮะแต่ว่าสำหรับผมนี่คือมันรกมากๆดังนั้นฝากไว้ก่อนแล้วกันกลับมาที่ยุคผึ้งของเรากันต่อฮะเราได้ผึ้งมาเพิ่มเติมอีกสองตัวฮะเอ้ยไม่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 ออกมาครับ ไม่ออกข้างนอกนายเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยเข้าไปเดี๋ยวนี้ห้ามออกมา ปิด คนอะไรทะเลาะกับผึ้งผึ้งอย่าออกมาสิลูกเข้าไปเข้าไปไอ้เจ้าเข้าไปเสเออนั่นแหละฮะเลี้ยงผึ้งชั่วคราวฮะแปะไว้แบบนี้ใช่ แล้วตัวนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมฮะว่าตัวนี้เนี่ยฮะมันเป็นผึ้ง ยะ ไม่ไม่ไม่ <laughs> นั่นแหละฮะอันเนี้ยมันเป็นผึ้งธรรมดาใช่ป่ะฮะเราจะทำให้มันเป็นผึ้งวิเศษได้ยังไงวิธีทำให้มันเป็นผึ้งวิเศษเนี่ยฮะสมมุติเราอยากจะได้ตัว farmer นะฮะอ่ะ farmer ก็มาไล่ดูแบบนี้ฮะว่า farmer ทำยังไงอ่ะมันจะต้องมีผึ้งตัดไม้ใช่ไหมอ่ะผึ้งตัดไม้ทำยังไงผึ้งตัดไม้ก็คือต้องเอา yellow carpet เอา yellow carpet หาได้จากไหนก็คือเราต้องหาจาก oak nest ตรงนี้นั่นเองฮะอ่านั่นแหละฮะก็คือมันเราจะต้องทำรังรังผึ้งที่มันแบบมันเนี่ยมันมันเนี่ยมันแบบเป็นรังไม้เจาะรูแบบเนี้ยเข้าใจไหมฮะแล้วผึ้งมันก็จะเข้าไปอยู่แล้วมันก็จะมีโอกาสได้ผึ้งต่างๆนานานั่นแหละฮะเราจะต้องเลี้ยงผึ้งเพิ่มเติมเห็นปะฮะเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นมาก <laughs> แต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมเราได้ผึ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขอกลับไปคลิปเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์ One Block อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย